สวัสดีปีใหม่นะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาที่ทะเลน้ำจืดนะครับ นักท่องเที่ยวมา พักผ่อนนะครับ ในวันสงกรานต์กันมากมายนะครับ รถจอดนะครับ ยาวเลยนะครับ ขออภัยภาพอาจจะสั่นๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาลงไปชมนะครับ บริเวณด้านล่างนะครับ ทะเลน้ำจืดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับตำบลมะนาวหวาน อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับ ครับนักท่องเที่ยวก็ทยอยเดินทางมากันนะครับ จากต่างจังหวัดบ้าง แล้วก็ในพื้นที่บ้างนะครับ เยอะแยะนะครับท่านผู้ชม กระท่อมริมเขื่อนของเราก็จะครึกครื้นนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาเต็มเลย ก็ดีใจกับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่มา จับจองพื้นที่ขายของนะครับ ก็จะมีรายได้กันในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ เต็มทุกกระท่อมเลยนะครับ เป็นบรรยากาศที่ครึกครื้นนะครับ ในวันสงกรานต์นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับ ทะเลน้ำจืดของเรามีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับ เป็นขวัญและกำลังใจนะครับ ในการติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับจ๊ะเอ๋คนทำกินบ้านๆนะครับทำขาย นะครับส่วนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับ ในคลิปของช่องจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับ วันนี้ก็มาเที่ยวทะเลน้ำจืดนะครับ พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศในวันสงกรานต์นะครับ วันหยุด วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ หลายๆท่านก็ไปวัดเนาะแล้วก็ ทำบุญนะครับ ใส่บาตรกันแล้วก็มาเที่ยวท่องเที่ยวนะครับ มีน้ำตกกวางก้าเหลืองนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ไปรีวิวนะครับ วันนี้เราก็มารีวิวที่ทะเลน้ำจืดนะครับ วันนี้คลึกครื้นมากนะครับท่านผู้ชม ภาพอาจจะสั่นๆเสียงอาจจะขาดหายไปบ้าง ก็ขอโทษขออภัยนะครับ วันนี้ไม่ได้เอาไมค์มาอีกแล้วครับ <laughs> มาเฉพาะกิจพอดี อ่าเจ๊สำรวยที่ท่าปลาบอกว่า อ่าปลาซิวนะครับ มีปลาซิว สดนะครับ วันนี้จะเอาไปตาก ครับปลาซิว โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพบกับจ๊ะเอ๋ CHANNEL ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
Kick.